สวัสดีครับ ร้าน B-racing ครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสาม อ่าฮะ วันนี้จะมาลงให้ดูหน่อยว่าบางทีเนี่ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆซื้อชุดคิดมาใส่กันมาประกอบมาด้วยความที่ว่าเฮ้ยเออประกอบเองต้องถูกกว่าร้านทำแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูครับ ก็คันนี้ก็เป็น ZX ครับอ่า เบื้องต้นสตาร์ทไม่ติดอ่าเจ้าของรถก็อาจจะไปซื้อต่อมาหรืออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคันนี้เนี่ยพอเปิดมาแล้วเนี่ยเป็นอ่าใส่ชุดคิดลูกสี่สี่มาครับเนี่ยครับฝาใหม่กริบเลย สภาพอย่างนี้นี่คือใหม่มาก หัวเทียนยังใหม่แบบดูดิ ใส่แป๊บเดียวอะแล้วไปเลย ใส่เพราะขาดความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ปั๊บพังปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยดูดิยังไม่มี คือไม่เก่าอ่ะ ขี่ไม่ทันเก่า ประมาณนั้นครับ อืม ก็เนี่ย ก็จะบอกไปเลยแล้วกันแล้วกันเผื่อใครอยากจะเอาไปทำเองก็ลองลองทำกันดูนะครับ คือ ทุกอย่างอ่ะ หลักการอ่ะ มันเหมือนกันหมด อ่า คือ อ่าอยากจะทำลูกใหญ่ อย่างเงี้ยอ่าทางเข้าไอดีก็ต้องใหญ่ไอเสียก็ต้องใหญ่ตามอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามันไม่แมทกันไม่สมบูรณ์กัน ลูกใหญ่คาบูเดิมท่อเดิมเงี้ยมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อ่า มันวิ่งไม่ได้สมบูรณ์หรอกอะไรประมาณเนี้ย ก็อารมณ์เหมือนคนกินข้าวอะครับ กินข้าว เยอะขี้น้อยได้ไหมแล้วมันจะไปอยู่ไหนหมด มันก็ท้องป่องนะครับประมาณนะครับนี่ครับ อันนี้คือรอยติดด้านข้างด้านอะไร อันนี้คือฝั่งไอดี อ่าคันนี้ อันนี้ยังพอพอทนนะ ไม่เอาอะไรครับ ขัดได้ถ้าเอาเอาจริงๆนะดังนิดหน่อย ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ทั้งหมดครับ ทั้งหน้าถึงขอบเลยดูดิ ไม่เหลืออะไรให้ให้เป็นลูกติดแล้วครับ โคตรติดอันเนี้ย แหวนไม่ขยับแล้วแหวนตายไปเลย เนี่ย เนี่ย กินเนื้อแหวนเข้าไปเลยครับ อ่า อันเนี้ยเกิดจากท่อเสียครับคายเสียไม่ทัน อ่าฮะ ก็แน่นอนครับ ลูกใหญ่กว่าเดิมตั้งห้ามิลนะครับ อ่า อันนี้เท่าไหร่วะสี่อ่าสี่สี่มิลครับ ใหญ่กว่าเดิมสี่มิลไอเสียเท่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วชุดเนี้ยก็เสียของไปเพราะขาดความเข้าใจ สุดท้ายแล้วถ้าเอามาให้ร้านไล่ให้เนี่ย ร้านคิดค่าแรง ร้านบวกค่าของ เขาก็รับประกันได้ไง จบกว่า เนี่ยทำพักขี่พังเงี้ยมาสนุกที่ไหนอ่ะ ก็หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับ ทำมาแล้วก็ไม่ไม่พร้อมขี่มันก็หงุดหงิดใจอะไรเงี้ย ถ้าให้ร้านทำให้เนี่ย มันก็จบกว่า ถ้าไม่จบก็ด่าร้านได้อะไรเงี้ยไม่ดีกว่าแล้วครับ อืมไม่เหนื่อยไม่หงุดหงิดด้วยครับ อือฮึ ทางใครทางมันครับอ่าฮะ ถนัดเรื่องไหนก็ไปทำเรื่องนั้นไอ้เรื่องรถป๊อปเรื่องอะไรก็ไว้ใจที่นี่ได้ครับผมก็ลองดูครับ เนี่ยครับ ให้ดูแค่ลูกสูบแล้วกันว่า ความเสียหายมันอย่างเงี้ยเออ มันถ้าเราไม่มีความชำนาญน่ะ มันใส่เองไม่คุ้มครับ เสียตังค่าลงค่าแรงให้ร้านเขาทำให้ดีกว่า ร้านไหนก็ได้นะครับ ลองดูลองดู เบื้องต้นคันนี้กลับใส่กลับใส่ชุดเดิมเลยครับ กลับใส่กลับใส่เสื้อฝาลูกเดิมครับอือฮึ ผมคว้านมันเป็นลูกไซส์ร้อยให้ ก็เดี๋ยวสตาร์ททีเดียวติดติดเครื่องขี่กลับบ้านได้ครับ เพราะว่า step เดิมทำที่ร้านทำทุกวันอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูครับ ฝากติดตาม ช่อง B_racing ใน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันไป อะไรกดติดตามกันไปอะไรเงี้ยอุดหนุนกันไปครับอ่าฮะ ในอนาคตอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ความรู้เล็กน้อยครับ ใคร ใครทราบอยู่แล้วก็ทราบไปครับ ใครที่ไม่ทราบก็ดูไว้ว่า ถ้าไม่ถนัดก็ไม่ยังก็ยังก็ยังคงไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเอง อ่าฮะ ถ้าทำแบบนี้อีกสองรอบก็จ้างร้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ร้านเขาเริ่มให้ก่อนแล้วเราจะมาโมแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างนี้ง่ายกว่าครับ เท่านี้แหละครับผมก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เรื่อง ประกอบเองกับร้านประกอบประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ